ก็ ขอโอกาสพระคุณเจ้านิดนึง นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญกราบสักการะ องค์พระธาตุพนม ในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า และก็ญาติโยมทุกท่านทุกคน พวกเราก็ได้เดินทาง จาริกบุญ จาริกธรรมแสวงบุญแสวงธรรม ในช่วงเข้าพรรษา ตั้งแต่ไปกราบสักการะ คารวตาวันบุรพาจารย์วัดไตรสิกขาท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย จากนั้นก็ได้กราบ สักการะพระธาตุ จนมาถึงพระธาตุพนม เมื่อคืนก็ได้บำเพ็ญ บารมีฟังธรรมปฏิบัติธรรม ทั้งคืนนะทั้งฟังทั้งคืนทั้งปฏิบัติทั้งคืน ทั้งนอนทั้งคืนก็มี เอาที่เราสะดวกนะเนี่ย การทำหน้าที่การปฏิบัติก็ ไม่ให้ลำบากจนเกินไป แต่ก็ไม่ให้สบายจนเกินไป เอาแบบตามสมควรทางสายกลาง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทางสายกลางแบบ ตามใจฉันฉันว่ากลางฉันก็กลาง ฉันว่านอนนี่นะมันสบายทางสายกลาง ฉันว่ากินเยอะๆนี่แหละมันดีทางสายกลางอันนี้ก็ไม่ใช่ละ ก็คือให้มันสมควร จนเช้าเราก็ได้ทำบุญใส่บาตรจนจะได้ถวายภัตตาหาร เสร็จแล้วก็จะได้ห่มผ้าพระธาตุ เป็นการสร้างศรัทธา รักษาศรัทธา แล้วก็เพื่อให้เป็นกำลังในการที่จะต่อยอดในการให้เราได้ศึกษา ในการที่เราจะได้ปฏิบัติให้เกิดสติปัญญาให้ยิ่งขึ้น อันนี้เราก็ต้อง เอาประโยชน์ให้ได้นะ การสร้างบารมีในเส้นทางแห่งธรรมเนี่ย ก็จะมีหลายระดับ อันนี้เราจะต้องให้โอกาสกัน บางคนก็สามารถที่จะให้ทานได้ก็ทำบุญ ตามกำลังที่เราทำได้ไม่ให้ตนเองลำบาก บางคนรักษาศีลได้ก็รักษาศีล เว้นบาปละชั่ว แต่บางคนสามารถเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา เรียกว่าประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตนเอง เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์หลุดพ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าใครไม่สามารถปฏิบัติได้ ก็รักษาศีลให้ดี ใครยังรักษาศีลได้ไม่ดีถ้ามีโอกาสก็ให้ทาน ฉะนั้นการให้ทานก็ดีนะเป็นบุญเป็นกุศล การรักษาศีลก็ดีเป็นการขัดเกลาให้เราบริสุทธิ์ การชำระขัดเกลาจิตใจก็ยิ่งดี ฉะนั้นทั้งสามอย่างนี้ทานศีลภาวนา หรือว่าศีลสมาธิปัญญาล้วนแต่เป็นการสร้างบารมี เป็นการทำความดีเป็นการทำให้เกิดความเจริญ ในจิตใจเราในพระศาสนา อันนี้เราต้องให้โอกาสกันนะ ใครให้ทานได้เราก็อนุโมทนา เราอย่าไปดูถูกทาน หรือว่าบอกการให้ทานยังไม่ใช่การที่จะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด การที่เราจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเบื้องต้นเราก็ต้องให้ได้ท่ามกลางก็ต้องให้ดี ที่สุดก็ถึงจะสามารถที่จะได้เร็วได้มากหรือว่าที่สุด ถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมกันใครให้ทานได้ก็ให้ใครรักษาศีลได้ก็รักษาใครภาวนาได้ก็ภาวนา อนุโมทนาในบุญของซึ่งกันและกัน ความเจริญในธรรมหรือว่าความเจริญในศาสนาก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราดูถูกกันเอง ใครให้ทานก็ว่าการให้ทานนี่แหละมันแบบทำให้เกิดความหลง หรือว่าทำให้คนเกิดความโลภ การรักษาศีลก็ไปหลงคิดว่าตนเองเก่งตนเองดีบางทีก็มีทิฏฐิมานะ การภาวนาบางครั้งก็ ยังไม่ใช่การที่จะ ให้เราสามารถที่จะให้เกิดปัญญา เพราะบางคนภาวนาด้วยความหลงภาวนาด้วยความไม่เข้าใจ คืออะไรบางคนหลายอย่างก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้น มันไม่ถูกใจตนเองก็ไปตำหนิหรือว่าไปดูถูกการทำหรือว่าการปฏิบัติของคนอื่น อันนี้มันเป็นลักษณะของคนพาล คือไม่อนุโมทนาแล้วก็ยังไปตำหนิการสร้างบุญสร้างบารมีของคนอื่น ผู้ที่เป็นบัณฑิต ก็จะมองเอาประโยชน์ให้ได้ ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี การทำความดีการช่วยเหลือสงเคราะห์สังคม หรือว่ามีความเมตตากรุณาเพื่อแผ่แบ่งปันในการเป็นอยู่ร่วมกัน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี บัณฑิตชนหรือว่าผู้มีปัญญา ก็จะไม่เพ่งโทษ ก็จะไม่ดูถูก ก็จะเอาประโยชน์จากความดีที่เรียกว่าอนุโมทนาบุญ เรียกว่าชื่นชมในความดีของคนอื่นได้ บัณฑิตผู้มีธรรม สามารถที่จะชื่นชมความดีเรียกว่าอนุโมทนาในบุญของคนอื่นได้ แต่ว่าคนพาลหรือว่าคนที่แบบยังมีจิตใจไม่สูงพอ ก็จะไปตำหนิหรือว่าอิจฉาดูถูกความดีของคนอื่น ซึ่งพระเจ้าท่านบอกว่าอย่าดูหมิ่นความดีหรือว่าบุญนั้นว่าเพียงเล็กน้อย เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่น้อยเลย ใครที่ให้ได้ใครที่เสียสละได้ใครที่ทำได้ถือว่าจิตใจสูง ที่เขาสามารถสละได้ให้ได้แบ่งปันได้ สามารถรักษาศีลได้สามารถภาวนาปฏิบัติได้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา และที่สำคัญยิ่งเราต้องทำให้ตนเอง คนอื่นจะทำคนอื่นจะได้หรือว่าคนอื่นไม่ทำคนอื่นจะชั่ว อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราเนี่ย ใครจะขัดเกลาไม่ขัดเกลาใครจะว่าเราไม่ว่าเราแต่เราต้องขัดเกลาตนเอง เพราะว่าความดีความชั่ว บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรอกอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ ใครจะดีขนาดไหนถ้าเรายังดีไม่ได้ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ประโยชน์ ใครจะชั่วขนาดไหน ถ้าเรายังไม่สามารถละชั่วได้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เป็นเรื่องที่น่าอันตรายสำหรับตัวเรา เราทั้งหลายจะต้องมองที่ตัวเราเนี่ย ขัดเกลาตัวเอาขัดเกลาตัวเราให้ได้ให้ดีให้มีคุณค่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเจริญ ฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ มากน้อยก็เป็นบุญ พอเราเนี่ยอยู่กับบุญเชื่อว่าอยู่กับสิ่งที่ดี เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข ถ้าเราระลึกถึงบุญเราเราก็สุขใจอิ่มใจ เราก็มีความรู้สึกที่เกิดความงอกงามเกิดความเจริญ ถ้าเราคิดถึงความชั่วจะเป็นความชั่วใครก็แล้วแต่ละโดยเฉพาะความชั่วของตนเองที่เราทำเนี่ย จิตใจเราก็จะเศร้าหมอง ฉะนั้นถ้าเราคิดถึงดีแล้วเรามีความรู้สึกดี หรือว่าเป็นกำลังใจให้เราทำดีเราก็ควรคิดถึงดีแล้วก็ทำดี ชีวิตเราก็จะเจริญในความดี ถ้าความชั่วจะเป็นของคนอื่นก็ดีหรือว่าเราทำก็ดีอันนี้มันไม่ดี เราต้องละให้ได้แล้วก็อย่าไปคิดถึงความชั่วมากเพราะความชั่วของคนอื่นก็ดีของเราก็ดีทำลายความสุขทำให้จิตใจเราเศร้าหมองฉะนั้นถ้าเราเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เราต้องเอาดีให้ได้คิดถึงดีให้ได้ทำดีให้ได้แล้วเราก็จะเจริญในความดี ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ